ชื่อว่า
ดอยลายโฮมสเตย์ค่ะ
ดอยลายโฮมสเตย์ดอยลายอยู่ตรงไหนครับ
ดอยลายก็ อยู่ตรงนี้อะค่ะ
<laughs> แถวๆนี้ทั้งหลังเนี่ยเนาะ
เจ้า
แต่นี่คือบ้านแม่ลาย
เจ้า
ก็เลยเติมว่าดอยลาย
ค่ะ
อ่าแล้วโฮมสเตย์
เจ้า
แล้วมีกี่ห้องในของผู้ช่วยเนี่ย
มีอยู่สามห้องค่ะ สามหลัง
สามหลัง
เจ้า สี่ห้อง
สี่ห้อง
เจ้า
ปะปาผมไปพอเลย
ไป มาเลยเจ้า
อันนี้มีตีจอดรถตั้งนี่เลยเนาะ
ค่ะ ที่จอดรถตรงนี้เลยค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
โอ้เป็นตีจอดรถเป็นกว้างขวางแล้วตั้งหน้านี่มีตู้น้ำมันหยอดเหรียญตัว
เจ้า นี่เป็นของหมู่บ้านเจ้า
ของหมู่บ้านตัว
ค่ะ
โอ้โหเข้าท่าเนาะ
เป็นของหมู่บ้านแล้วเปิ่นของมาตั้งฮื้ออย่างค่ะ
ครับ
ตั้งนี่แล้วก็ตั้งเข้าหมู่บ้านนะคะ เจ้า
จ้ะ ป่าโอ้เตียวตัวบรรยากาศไปนี่เป็นบรรยากาศแบบบ้านเฮาบ้านแม่ลายเลยเนาะ
เจ้า อันนี้มันเป็นของเจ้าบ้านเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านชาวบ้านเลย
เจ้า
อู้ถึงว่าโฮมสเตย์ที่นี่จะแบ่งเป็นสองอย่างคือทั้งของนายทุนและของพี่น้องชาวบ้านนี่เตอเนาะ
เจ้า
แต่ของดอยลายนี่ของผู้ช่วยซึ่งคงเป็นพี่น้องชาวบ้านที่นี่อืมโอ้งามดีเนาะ
เจ้า ค่ะ อันนี้เป็นหลัง หลังแรกเจ้า
หลังแรกนี่นะ
ค่ะ
ครับป่ะได้ยินเสียงน้ำละม่วนอกม่วนใจโอ้เป็นบ้านไม้ตัวเอง
เดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวก่อน เจ้า
บ้านไม้แล้วมันดูมีความรู้สึกว่าเนาะอันนี้ห้องเลย
ค่ะ
จมูกจะจมสังเกตว่าที่นี่บะหมี่ห้องแอร์ที่บะหมี่ห้องแอร์เพราะว่าเมื่ออากาศมันเย็นมันก็
อากาศมันเย็นเจ้า
ตลอดทั้งปีเลยเมื่อคืนก็น่าจะต่ำกว่าสิบแล้วเนาะโอ้อันนี้มีห้องน้ำไปพอห้องน้ำตัวเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้ห้องน้ำนี่สะดวกสะอาดปลอดภัยครับจามูจะจุมห้องน้ำอันนี้หลังแรกนะครับ
เจ้า อันนี้หลังแรกค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราลงไปเผาบ้านหลังลุมบุญ
ครับมาพอวิวตอนนี้ก่อนเนาะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ก็เป็นมีแฮม
เจ้า เห็นห้อง อันนี้ห้องน้อยค่ะ
ห้องน้อย
เจ้า
ต่อคนคิดต่อหัว
ค่ะ
คนละ
หัวห้าร้อยห้าสิบบาทเจ้า
ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมอาหารเจ้าหนึ่ง
ค่ะ เจ้า
มันก็
ค่ะ
อ๋ออันนี้เพิ่นก็จะมีกาแฟฮื้อกินนี่แล้วตั้งหลังของดอยลายโฮมสเตย์ของผู้ช่วยนี่ก็จะมีน้ำอันนี้เป็นห้องว่าน้ำอย่างอ่ะ
หน้าแม่ลายค่ะ
น้ำเป็นลาย
เจ้า
อย่างอี้เลยเนาะ
เจ้า
โอ้ยจมูกจะจุมเบิ้นขึ้นผมนึกสภาพว่าสมมติว่าเฮามากันเนาะแล้วเฮามากินกันอย่างเย็นๆตอนนี้เนาะชมได้ยินเสียง
น้ำตก
น้ำตกไปตัวโอ้โหบรรยากาศดีขนาดเลยเนาะฟินขนาดปะไปดูหลังต่อไปครับอันนี้หลังแรกในโซนนี้ก็เดี๋ยวจะมีตังเตะลงไปนะครับอันนี้น่าจะเป็น
เจ้า
หลังที่สองแม่งก็ผู้ช่วย
เจ้าอันนี้หลังที่สองค่ะ
หลังที่สองอันนี้มีกี่ห้องเหมือนกัน
อันนี้มีห้องเดียวเจ้า
ห้องเดียว
ห้องเดียวได้แต่เป็นเป็นห้องใหญ่เจ้า
เป็นห้องใหญ่ โอ้มีสองเตียง
เจ้า
โอ้มีตั้งสองเตียงนอนได้ตั้งสี่คนเลยเนาะ
เจ้า อันนี้นอนห้องได้สี่คน
ตี นอนได้สี่คนมีห้องน้ำเหมือนกัน
ค่ะ เจ้าห้องน้ำมีตรงนี้ค่ะ
ครับ จ้าเอ๋เจ้าหมูหันผมในนี่ก็ <laughs> อันนี้คือห้องน้ำโอ้ห้องน้ำเป็น แต่นี่อากาศดีๆอากาศเย็นเปิดต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้ว มีเดนฟลาเวอร์เลย โอ้เข้าท่าครับ อันนี้มีบรรยากาศมีกับ บนห้องมีโซฟาให้นั่ง
เจ้า
อ
อันนี้จะเป็นหลังติดน้ำเลยเจ้า
ืม ติดน้ำเลย
หลัง ค่ะ ติดน้ำห้วยเนี่ยค่ะ
เฮาไปพอเนาะเฮาไปพอบรรยากาศติดติดน้ำ ว่าเป็นจะไง
เจ้า อันนี้ค่ะ
อันนี้มีโต๊ะอยู่นี่เลย โต๊ะนี้โอ้ เข้าท่าเข้าท่า บรรยากาศที่สุดยอดเลยเนาะ ท่านผู้ช่วยครับตั้งหลังนี่ติดน้ำเลยเนาะ
เจ้า ติดน้ำเลยค่ะ
หลังนี่กับหลังตะกี้ก็งามเหมือนกันเลยคือได้บรรยากาศเหมือนกันเนาะ
เจ้า
นั่งกินนี่ได้เลยพักผ่อนนั่งอู้นั่งจ๋าได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้
ลงเล่นน้ำก็ได้เลยเจ้า
ครับ ลงใต้น้ำไปนั่งกุ้นก็ได้อยู่
เจ้า
โอ้บรรยากาศยัง
เราจะมีแค่ฮื้อค่ะ บัดเดียวแต่คืนน้ำมันนองเขาก็เลยยกขึ้นมา
อ๋อปกติจะมีแค่อยู่
เจ้า ค่ะ
โอ้ยอย่างมันดีขนาดนี้นี่บรรยากาศจะอี คนละ ห้าร้อยห้าสิบ
เจ้า
อืมต่อคนเนาะ
ค่ะ
จะหมูจะจุมพอเตอร์บรรยากาศดอยลายโฮมสเตย์ ที่บ้านแม่ลายของผู้ช่วยชิดนะครับ นี่ ทางพุ่นก็เป็นต้นไม้ ต้นไม้บรรยากาศร่มรื่นขนาด โอ้โหอันนี้ต้นอย่างอ่ะ
อันนี้เขาว่าต้นสลีดงยาเจ้า
สลีดงเนาะ
ค่ะ ตีขาวๆนี่นะ
ครับ
เจ้า
โอ้ งาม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 ป่าตอนนี้ผู้ช่วยจิตกำลังจะ ปาไปหลังที่สาม ซึ่งหลังนี้กี่คนครับ
หลังนี้นอนได้สองคนเจ้า
นอนได้สองคน กระทัดรัด
เจ้า
กำลังนะฮัก
ค่ะ อันนี้จะเป็นติดน้ำไปหลังหนึ่ง
อันนี้ทำมาได้สองคนนี่มาตอนนี้ได้เลยเนาะ
เจ้า
กระทัดรัดขนาดเลยโอ้บรรยากาศก็จะดีฮะ นะ โอ้อันนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนกันบรรยากาศดีเหมือนกันครับเจ้าหมูเจ้าจุมพุ่นก็มีน้ำตก อืมโตยผมมาเนอดู มุมนี้ดีเนอบุนี้ขนาดบรรยากาศดีอ่ะห้าร้อยห้าสิบบาทต่อคน ถ้ามาสองคนก็พันเอ็ด
ปัน ปันเอสเจ้า
ครับ นอกเหนือจากนี้ถ้ามีบริการอย่างอื่นตัวเนาะ
ค่ะ มีหมูกระทะตอนเย็นเนี่ยค่ะ
หมูกะ
ชุดละ
หมู
ห้าร้อย บาท
ห้าร้อยบาท
เริ่มต้น เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทเจ้า
ห้าร้อยบาทต่อชุดนี้นะครับ
เจ้า
แล้วในกรณีเป็นเครื่องดื่มนี่เหรอ เครื่องดื่มนี่ต้องมีบริการให้ก่อน
อย่างเบียร์ อย่างหยังเอี้ยกะค่ะ
ครับผม
มีค่ะ มีขายอยู่
มีขายอยู่
ลูกค้าก็เอามาคนเดียวก็ได้เจ้า
เอามาคนเดียวก็ได้
เจ้า
สามารถมาสั่งผู้ช่วยก็ได้
เจ้า
อ๋อจัดการบริการทั้งหมด
เจ้า
จะเอายี่ห้ออย่างมีหมดเหมือนกัน
มันบนดอยมันก็จะมีจ๊าง มีสิงห์ มีลีโอ อย่าง อย่าง อย่างตีแบบ
อ๋อ บัจใจอย่างครับตี
ที่เราหาได้ง่าย ๆ อะค่ะ
ตีต้องถามเนี่ยเพราะว่าบรรยากาศจะอีเนาะ
เจ้า
บางคนมาเปิ้นก็อยาก
แม่น มันต้องกินต้องดื่มอยู่แล้วค่ะ
ต้องดื่มเหมือนเนาะบรรยากาศเอียดเราจะหมูจะจุมพออย่างผมว่าเนี่ย โอ้สวรรค์เลยนะเนี่ยโชคดีของผู้ช่วยเนาะ
เจ้า
ตีมีบ้านอยู่จะเอี้ยนะผมว่านะ ผมว่าเจ้าหมูขึ้นใจอย่างผมก็ครับบรรยากาศเอี้ยเนาะ ไปเดี๋ยวไปพอห้องนอนก่อน
เจ้า เข้ามาเลยค่ะ
อันนี้ห้องสองคน
อันนี้ห้องนอนสองคนเจ้า
สองคนเปิดไฟนิดหน่อยเอ
เจ้า
อ
อันนี้ห้องน้ำ
อันนี้ห้องน้ำ
ค่ะ
อืม เอออันนี้ห้องน้ำเปิ้ลนี่ อืม นี่สองคนกำลังน่าฮักน่าจังเลยเนาะ เลยครับ
เจ้า
บรรยากาศจะอีติดน้ำจะอี ติดห้วยจะอี ห้าร้อยห้าสิบบาทต่อคน
เจ้า ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคนเจ้า
อันนี้เป็นโฮมสเตย์ของผู้ช่วยและก็ของพี่น้องชาวบ้าน
เจ้า เป็นของเจ้าบ้าน
ราคาเดียวกันหมด
ค่ะ ส่วนมากราคาจะเป็น ห้าร้อยห้าสิบ บาทเจ้า
อ๋อ
แล้วก็บริการก็เหมือนเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
เจ้า
แต่ถ้าตีตะนี่สมมติถ้าเป็นของนายทุนล้อ บัต
มันก็บ่ใจ
บัตตามกว่าสี่ห้าปันขึ้นเนาะ
เจ้า ต่อ
มาเขาว่าทำเลจะอีนะ
ค่ะ ต่อสองคนนี่นะค่ะ
สองคนนี่นะ
เจ้า
ก็ลองพอเนาะเจ้าหมูเจ้าจุ่มพอติดน้ำมีน้ำตกเงี้ยเนาะ ส่วนตัวเลยเนาะ
เจ้า เป็นบ้านส่วนตัวค่ะ
อ๋อถ้าเป็นของนายทุนแถวแถวนี้ก็จะสี่ห้าปันวะเนาะ แต่อันนี้คือโฮมสเตย์ของผู้ช่วยเนาะ
เจ้า เป็นผู้ช่วยแม่หลวงเจ้า
อ๋อราคาห้าร้อยห้าสิบบาทบดาย
เจ้า พร้อมอาหารเจ้าค่ะ
พร้อมอาหารเจ้า
ข้าวต้ม ไข่ลวกเนี่ยค่ะ
ครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์อย่างครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหกห้า ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เจ้า
แหมรอบหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าหกห้า ศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ เจ้า
มีเพจก่อน
เพจก็เพจดอยลายโฮมสเตย์ค่ะ
อ๋อเข้าไปพอไปกอยได้
เจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นเอ่อบ้านพักเฮือนพัก ตีแยกออกมาได้สองคนนะครับ
เจ้า
อ๋อ บริเวณน้ำตกนี่น้ำบ่เคยแห้งเลยเนาะ
บ่เกยแห้งเจ้า
อ๋อ
ถ้ามัน
แต่ยกเว้นว่าถ้าสมมติว่าฝนตกหนักๆนี่สีอาจจะขุ่นน้อยไหมก็
เจ้า อันนี้แต่คืนฝนตกคืนหุ่ง แล้วก็มันก็จะสีประมาณเนี่ยค่ะ
สีประมาณนี้
ค่ะ
แต่ถ้าหลังจากนี้ไปมันก็จะเป็นสีใสเลยเนาะ
เจ้า อันนี้ก็จะจะใสขึ้นมาถ้าหากว่าฝนบ่ตกแล้วนะคะ
ครับ ถ้าเป็นบรรยากาศช่วงเมษายนแล้วมันจะเป็นจะไหน
มันก็จะน้ำจะน้อยแล้วนี่น้อยเจ้า
น้อยแต่ก็เย็น
น้ำจะน้อยกว่านี่น้อยเดียวแต่ก็ไหลอย่างอี้เลยนะคะ
ไหลอย่างนี้เลยนะ
เจ้า
หมายความว่าหน้าแล้งสุดๆเลยนะ
หน้าแล้งสุดๆน้ำก็ตึงไหลทั้งปีค่ะ
บรรยากาศตั้งลมฮ้อนสุดๆเลยนะ
เจ้า
แต่ที่นี่เหรอ
ก็ก็เย็นอยู่ค่ะ
เย็นอยู่เนาะ
เจ้า
เมษาที่หน้าฮ้อนๆนะ
ค่ะค่ะแม่น
โอ้อีต้องมาลองหำแล้วนะ
ในวังท่านนี่ถ้าเป็นเมษาละออนเปิ้นก็จะมาเล่นน้ำกันเต็มท่านนี้ค่ะ
ตอนนี้นะครับ
เจ้า
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นแอ่งท่านมันจะเลิกน้อยอะค่ะค่ะ
แต่นะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่าเลิกๆเนี่ยเขาว่ามองเอวนี่มันก็
หมอกเอวเนี่ยค่ะ
อ๋อมองเอวนี่ไรคนเล่นได้
เจ้า
เพราะนั้นเอามาครอบครัวได้เลย
ค่ะ กูเตือมันจะมีเปห้อยนี่แล้วเฮาเตออกก่อนเพราะว่ามันฝนตกน้ำนองก็เลยกลัวมันไหลอะค่ะ
ทหารนะ
เจ้า
อ๋อครับโอ้บรรยากาศดีขนาดนะครับอันนี้เป็นแม่ของผู้ช่วยจิตนะครับสวัสดีครับอีแม่คือบ่ต้องจ้างไผแล้วเนาะจ้างอีแม่คนเดียวเนาะ
โอ้ไม่ไม่นี่โอ้อย่างนักก็บ่ได้กันนี่
เนาะ เนาะผู้ช่วยเนาะ
เจ้า
บ่ต้องจ้างไผแล้วเนาะจ้างอีแม่คนเดียวเนาะ
เจ้า
อันนี้อีแม่อีแม่มีลูกมีลูกกี่คนแต่งงานกันหมดหรือยังอ๋อแต่งกันน้องผู้ช่วยเหรอ
แต่งกับผู้ช่วย
อ๋อแต่งกับผู้ช่วยเนาะ
เจ้า
มีมีหญิงกี่คนโสดคนอ๋อเป็นปีนะครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณผู้ช่วยตัวครับ
เจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับบรรยากาศดีขนาดเนอะ